นะครับป๋องสวนหมากมาอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณพลายบิ๊กทูนะครับ
บนสูง action รอๆเลยพ่อดูหน่อยพ่อ
โอ้โห สุดยอดครับ เมื่อตะกี้เราเห็นพลายแก้ว ต่างๆนู้นครับนู่นอยู่ตรงนู้นไกลลิบๆตรงนู้นนะพลายแก้วต่างๆนะตรงนี้ก็
ตกมันสั่งได้ครับตรงนี้ตกมันสั่งได้เดี๋ยวร้องเพลงให้พ่อฟังครับ
พลายบิ๊กทูอันนี้ พ่อควานบอก ตกมันสั่งได้นะครับ สุดยอดนะครับเป็น พลาย หล่อๆนะครับ อีกเชือกของปางช้าง กระทิงสยามกระทิงลายนะครับ ที่พัทยาเรานะครับ วันนี้ไหนๆก็มาแล้วก็
ร้องเพลงให้พ่อฟังให้ชื่นใจหน่อยเร็ว
นะครับ ร้องเพลงครับอันนั้น
ร้องเพลงมาให้พ่อฟัง
ตกมันร้องเพลงนะครับนะครับ
บนสูงเร็วเป่าเป่าเป่าดังๆเร็ว บนสูงบนสูงเป่าสวย
โอ้โห
เป่าดังๆหน่อย
โอ้โห
เป่าดังๆเนี่ยประแสนั่น
ดูนะครับดูนะครับ
ทางนี้
ดูนะครับ ผมรู้เลย
ไม่เจของจริง
เดี๋ยวเราจะป้อนอาหารนะครับนะ
เองมันนี่มาลงมาเร็วๆ
<laughs>
เป่าดังๆลูกเป่าดังๆมา
ครับเป็นช้างใจดีเหมือนกันนะครับ เป็นช้างใจดีนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาการนะครับ
มานะเป่าดังๆสวยๆหน่อยรอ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 
ออกอาการ ตกมันนะครับนะในขณะตกมันนะครับนะเราจะเห็น
มามามา
ก็มีความสุขนะครับนะ
มาลงมา มาเร็วๆนี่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 
โอเคนะครับ ร้องเพลงโอ้โห
ไหนเอาใหม่เอาใหม่ไม่ดังเลยเอาใหม่เลย
อารมณ์ ได้อยู่ครับโอ้สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด
ดู
โอเค
สวัสดีครับก่อนครับเสียงก่อน
โอเคครับ โอ้โ
ดัง
ดังดังดังก่อนดังดัง
หสุดยอดครับเดี๋ยวผมจะ
ดังดัง
ดังดัง
สนับสนุนนะครับ
ดังดังก่อนลูกดังดังก่อนเร็วใส่
คะแนน
ดังอีก
สวยๆดังดังก่อน
ให้กับ พายบิ๊กทูนะครับ
ไหนไหน ไหนไหนปักมือ
ครับ
นะ
ที่ลูกปักมือที่ปักมือที่บนสูงเลยปักมือที่
ดัง อันไหนกวักมือ
ปักมือเร็ว
สุดยอด
เรียกพ่อพ่อแม่แม่
ปัก
สุดยอด
หน่อยเด้
มือเร็ว
สุดยอด
อกวักมือหน่อยลูกกวักมือ
ปักมือมาเร็วพ่อแม่เอ้ย
โอเคโอเค
หน่อ
มาเด้
โอเค
ย
อบิ๊กทูปักมือมาแล
กวักมือหน่อยลูกกวัก้มือหน่อย
ว โอเคลูกเร็ว
โอ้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 
เอาทีนี้เอาใหม่เอาดังๆเลยอะ เป่าดัง บนสูงเต้นด้วยเต้นด้วยใส่หัวด้วยเต้นด้วย
โอ้โหดูนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเลยเอาเลยเอากับพ่อเขาสิครับนี
นี่มาทางนี้เร็ว่
สุดยอดนะครับสุดยอด
ทางนี้ลูกทางนี้เอาสวยๆโยกโยกก็โยกเร็วโยกเร็วโยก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 สูงโยกเร็ว
สวยด้วย
โยก โยกเร็ว บ่โยกแล้วนั่น จะยื่นให้ตัวเจ้าของ
ดัง
เอาโยกก่อนเร็วโยกก่อนเร็วโยกสวยๆโยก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 บนสูงมวยจ่าจริงจ่าเร็วลูกจ่าจริงจ่าเร็วจ่าจริงจ่าจ่าจริงจ่าบนสูงก่อนมวย
โอเคครับขอบคุณมากครับพอแล้วครับโอ้เก่งมากครับขอบคุณมากครับ
เสียงดังๆหน่อยเร็ว
สวัสดีสวยๆครับสวัสดีครับโอเคครับพอแล้วครับเดี๋ยวป้อนอาหารนะครับครับผมนะครับมาอีกเชือกหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
อันนี้อะไรครับนะ
นะฮะสยาม ช้างสยามกระทิงละโอ้โหสุดยอดครับความสวยงามของสีดอ ปอยฝ้ายครับนะฮะอันนี้ก็คือ เป็นอีกหนึ่งช้างครับ ตัวหล่อโอ้ย นะครับโอ้ มีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันรู้แล้วเนี่ยท่านี้ทรงนี้นะครับคือทรงเขาแสดงอิทธิพลนะครับใช่ไหมเขาเรียกแสดงว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะ คือตอนนี้เป็นช้างอารมณ์ดีเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเป็นช่วงที่เขา ตกมันอยู่นะครับนะตรงนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเราจะเห็นว่ามีเชือก นะกั้นแนวเลยนะครับอาณาเขตตรงนี้เมื่อสักครู่นี้เขาทักทายผมแล้ว นะครับแต่ผมเข้าใจครับเดี๋ยวนะเอาละครับเริ่มหยิบแล้วครับเริ่มหยิบแล้วครับเดี๋ยวผมหลบก่อนนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่เรา ดูควานคนอื่นมานะครับ เราก็จะหลบนะครับเดี๋ยวเขาจะเตรียมนะครับดูนะครับผมจะถ่ายครับเมื่อกี้โดนเจ้าอ้วน โยนใส่ 2-3 ครั้งแล้วเรามีประสบการณ์แล้วครับเดี๋ยวดูนะครับ เตรียมนะครับเตรียมแล้วครับมาแล้วยังครับยังครับ อย่าหันหลังให้นะครับอย่าหันหลังให้จับดูให้ดีนะครับดูนะครับ ครับนะนี่นะครับเสน่ห์ของช้างไทยเรานะครับช้างไทยเรา นะเห็นไหมครับเขากำอยู่ในมือนะครับกำอยู่ในมืออยู่ ยังเดี๋ยวเราถอยดีกว่านะครับ นะเราถอยดีกว่า นะครับเราถอยนะครับ อยู่ตรงนี้ไม่โยนแล้ว นะครับนั่นนี่คือนะครับทีมงาน นะครับพ่อควานแม่ควานนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเป็นแห้งแต่ว่าเดี๋ยวจะไปลงใน ช่องป๋องสวนหมากครับโอเคครับขอบคุณ
คุณพ่อคุณแม่กดติดตามช่องสีออปันแก้วด้วยนะคะ
โอเคครับ
เป็นอย่างสูงครับผม